ผู้เจ้าให้เตือนตัวเองอยู่เรื่อยๆวันคืนวันคืนนะวันคืนนี้ล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรกันอยู่ นะ พยายามระลึกถึงกุศลให้มาก อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นความดีรีบทำ เวลาเหลือน้อยเวลาในชีวิตเหลือน้อย ไม่รู้ว่าความตายเนี่ยจะมาพรากชีวิตเราไปเมื่อไหร่ นะ ไม่มีใครรู้ว่าเย็นนี้จะไม่ตายพรุ่งนี้จะไม่ตาย นะ สิ่งที่มีอยู่หมดไปเลย ไม่มีคุณค่าแล้วเมื่อความตายมาถึงนะ ดังนั้นอะไรเป็นความดีความงามเร่งทำทำซะ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจะตายเมื่อไหร่สบายใจโอ้สร้างความดีมาเยอะแยะมหาศาล และวิธีวางจิตก่อนตายไม่ต้องไปนึกอะไร ให้นึกถึงลมหายใจเข้าออกพอแล้วอย่างเดียว พระตถาคตตรัสอย่างนี้บอกภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย เอาจิตมารู้ลมหายใจก่อนตาย ทำให้ได้ อาตมาแนะนำเรื่องนี้ไปหลายครั้งหลายคราวมาก โยมคนหนึ่ง ชื่อโยมเอกอยู่อังกฤษ ฟังธรรมะอาตมาตลอด ส่งคำถามเข้ามาทางเว็บไซต์ในค่ำวันเสาร์ แม่เขาป่วยพอดีใกล้จะเสียชีวิต เขาก็เลย <coughs> โทรศัพท์ไป บอกแม่พอดีเขากลับมาอยู่เมืองไทย เขาก็ได้ข่าวจากพี่สาวว่าแม่ป่วยหนักมาก ก็เลยบอกพี่สาวว่า ให้เอาโทรศัพท์ไปแนบหูแม่หน่อย พี่สาวบอกว่าโอ้แม่ไม่รู้เรื่องแล้วนะ บอกอย่าไปคิดอย่างนั้น นะ อาจจะได้ยินก็ได้ ต้องคิดในทางบวกกับคนป่วยถ้าเกิดคนป่วยได้ยินล่ะ เราไปคิดว่าเขาไม่ได้ยินเขาจะเสียโอกาส พี่สาวก็เลยเอาโทรศัพท์ ไปแนบหูแม่ นะพอแนบหูเสร็จแล้วเขาก็บอกธรรมะ บอกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย ให้วาง จิต ก่อนตายคือเอาจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออกตลอด ก็บอกซ้ำๆอย่างนี้กับแม่บอกแม่ถ้าแม่ได้ยินเนี่ยช่วยกระพริบตาให้หน่อยหรือกระดิกนิ้วสักนิดหนึ่งก็ได้ ปรากฏว่าพี่สาวบอกแม่กระพริบตาและแม่ก็กระดิกนิ้วให้ดู โอ้เขาดีใจมากนะ และเขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างถึงที่สุดแล้ว คือได้ให้ธรรมะพ่อแม่ก่อนสิ้นชีวิต ซึ่งคนที่ได้ยินได้ฟัง คำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ยอานิสงส์คืออะไร ถ้าเขาละสังโยชน์ห้าไม่ได้เขาจะละได้คือเขาจะได้เป็นถึงพระอนาคามีบุคคล นะ และถ้าเขาละสังโยชน์ห้าได้แล้วเขาจะได้เป็นถึงพระอรหันต์ ปรากฏว่าอีก ไม่กี่ชั่วโมง แม่เสียชีวิต แต่เขาบอกว่า คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยบอก สีหน้าของแม่เนี่ยผุดผ่องมาก ไปหน้ายิ้ม นะไม่มีอาการทุรนทุรายไปแบบนิ่งๆสงบสงบ นะ บอกโอ้โหได้ช่วย ก่อนสิ้นชีวิตไม่นานเลยนะ และถ้าอย่างนี้เนี่ยมีสิทธิ์ได้เป็นถึงอนาคามีบุคคล เพราะในพระสูตรที่พระศาสดา ตรัสกับพระอานนท์ ที่ไปสอนกับพระผัคคุนะ พระผัคคุนะเนี่ยขาดสติเวลาตายเจ็บท้องมากปวดหัวมาก นะ บอกทนไม่ไหว พระเจ้าบอกตั้งใจฟังธรรมนะ ผัคคุนะก็ใช้ความพยายามเต็มที่ หลังจากแสดงธรรมแล้วพระเจ้าก็จากไป พระอานนท์บอกหลังจากพระเจ้าจากไปไม่นาน พระผัคคุนะก็ทำกาละลง คือตายลง แต่พระอานนท์บอกว่าชวีวันผ่องใสยิ่งนัก พระเจ้าบอกไม่ผ่องใสได้อย่างไรอานนท์ ก่อนเขาฟังธรรมะพระเจ้าเนี่ยเขายังละสังโยชน์ห้าไม่ได้เลย แต่หลังจากได้ฟังธรรมะพระเจ้าแล้วเนี่ยเขาละสังโยชน์ห้าได้แล้ว จึงบอกว่า อานิสงส์6ประการของคนที่ได้ฟังธรรมะของศาสดาก่อนสิ้นชีวิต ถ้าเขาละสังโยชน์ห้าไม่ได้เขาจะละได้ ถ้าเขาละสังโยชน์ห้าได้แล้วเขาจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ นั้นแม่ของโยมเอกนี่อาการเดียวกันเลย นะ ได้ฟังธรรมะก่อนสิ้นชีวิตนี่ถ้าไปเชื่อพี่สาวเสร็จเลยเห็นไหม พี่สาวคิดว่าเอ้ยหูฟังไม่ได้หรอกหมอบอกสมองตายแล้วอะไรแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วไม่เชื่อ นะต้องคิดในทางเป็นประโยชน์ต่อคนไข้ไว้ก่อนเกิดเขาฟังได้ล่ะเอาไปฟังเลยเอาไปฟังก่อนใช่ไหมปรากฏว่าฟังได้จริงๆนะ แม่กระพริบตาแม่กระดิกนิ้วนิดหนึ่งนะแรงมันไม่มีแล้วมันนิดเดียวเท่านั้นเอง นะ เหมือนเพื่อนอาตมาอยู่คนนอนมา4 ปี นะเป็นเจ้าชายนิทรา ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากกระพริบตาหูได้ยินตลอด พูดอะไรไปบอกกระพริบตา3 ครั้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3 ครั้งกระพริบตาครั้งหนึ่งสิ1 ครั้ง ตอบสนองได้ทางกระพริบตาอย่างเดียวเห็นไหมจิตเขายังอยู่ในกาย นะ ไม่มีใครอยากพิการโยมแต่ไม่รู้ว่าความพิการจะมีขึ้นมาเมื่อไหร่ รุ่นพี่อาตมาอยู่คนหนึ่งนะวันนั้นมาที่วัดอาตมาก็ไม่รู้หรอกเขาเป็นนายทหารรุ่นพี่ นั่งรถเข็นมาแขนลีบขาลีบหมด นะเนาะนั่งห้อยหัวห้อยน้ำลายย้อยมาที่ปาก อยู่ๆก็เป็นเฉยๆไม่ได้มีโรคอะไรเลยนะ ทำงานอยู่ดีๆแขนขาค่อยๆลีบไปลีบไปลีบไปเรื่อยๆจนเดินไม่ได้ทำงานไม่ได้ นะควบคุมร่างกายไม่ได้ นะก็นั่งรถเข็นมีคนช่วย เนี่ย โอ้อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะเป็นพันเอกเนาะอยู่ๆก็เป็นไปเฉยๆหมอก็วินิจฉัยไม่ออกไม่รู้เป็นอะไรนะมันโรคกรรมมาโยมไอ้โรคกรรมนี่หมอวินิจฉัยไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นทำความดีไว้โยมทำความดีไว้ไม่เสียหลายหรอกแล้วนึกขึ้นมาได้เมื่อไหร่เราก็มีความสุขสบายใจ และก่อนตายอย่าลืมไม่ต้องนึกถึงอะไรนึกถึงลมหายใจ นะ อานิสงส์6ประการที่ คนก่อนตายเนี่ยจะได้คืออะไร จะแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งถ้าละสังโยชน์5ไม่ได้จะละได้อีกกลุ่มหนึ่งถ้าละสังโยชน์5ได้แล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ ใน2กลุ่มนี้จะมี3ลักษณะคือ1ได้ฟังจากพระพุทธเจ้าโดยตรง2ได้ฟังจาก สาวกที่นำคำศาสดามาถ่ายทอด จากใครก็ตามเนี่ยเหมือนโยมเอกคนเนี้ย นะเอาคำพุทธเจ้ามาถ่ายทอดก๊อปปี้คำพุทธเจ้าเลยบอกแม่ตั้งใจฟังนะพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้แล้วก็พูดคำพุทธเจ้าไป นะ ได้อานิสงส์เท่ากันนะ สาวกที่นำคำศาสดามาถ่ายทอดหรือ3ตัวเขาเนี่ยระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เอง นะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะเหลือเฟือแล้ว นะ เพราะนั้นให้เราทราบว่า ชีวิตเนี่ยมันอยู่บนความไม่แน่นอน และ ถ้าเราไม่เป็นผู้ประมาทนะ เรามีการปฏิบัติภาวนาเราเป็นผู้ไม่ประมาท ชีวิตของเราจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง นะ ชีวิตเราเจริญหน่วยงานก็เจริญประเทศชาติก็เจริญ โลกนี้ก็เจริญ นะ คนเราจะมีความรับผิดชอบมีการให้อภัยกัน นะ ไม่ กล่าวร้ายต่อกันไม่ใส่ร้ายกัน ไม่แข่งแย่งกัน นะมีความเมตตากันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สิ่งเหล่านี้เกิดมาจากการฝึกจิตทั้งนั้น ดังนั้นการฝึกคนที่ดีคือการฝึกจิตให้ดีเท่านั้นเอง เพราะกายวาจาออกมาจากจิต ฝึกจิตให้ดีนะ และฝึกจิตดีทำอย่างไรนั่งสมาธิ นะ พิจารณาด้านปัญญาเห็นความไม่เที่ยงแค่นี้พอแล้ว นะ